เฮ็ดเมนูก้อยเด้ทุกคนเอ้ยนี่ ก้อยกินแซ่บๆเลยนี่กินแรงทุกคนซอยสีห่างๆตอนยาวๆทุกคน สิได้กระตับง่ายๆนะทุกคนเอ้ย เอาแบบเอาหือเอาหือไปเลยนะอ่าทุกคน เราก็สิเฮ็ดเมนูอันต้มส้มนำนะหกเขิงอันโค้งกระดูกมัน เบิ่ง ทำโตๆเบิ่งนี่ นี่ทุกคน อืมอืม อืมก็สุดยอดเลยทุกคนนะ การทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี หมดทุกคนนะ มื้อนี้ก็เฮาก็หาก็เฮามาแต่ไห้ทุกคนเลย หาก็มาแต่ไห้มื้อนี้ก็เอามาแวะตึกปลาเอาอยู่ด้านหน้านี้ทุกคน ตึกปลาอยู่ด้านหน้านี่เฮาสิมาเฮ็ดเมนูก้อยปลาทุกคนได้ได้ปลา ปลานี่ทุกคนปลานิ่นทุกคนเด้ย ปลานิ่น สามสี่ ตัวนะ สิเฮ็ดเมนูก้อยทุกคนนี่ เฮ็ดเมนูก้อยเด้ทุกคนเด้ยนี่ ก้อยกินแซ่บๆเลยนี่กินแรงทุกคน ก้อยกินแรง ปลากาโบแมนสัตว์ใหญ่ได้ทุกคนซ้ำฝ่ามือซ้ำมูนี้ทุกคนเลยทอตัวนี้แหละสีใหญ่ๆได้นี่ ตัวนี้ใหญ่ได้ตัวนี้นะ เอาสีมาสำเละนะซอเกตสำเละเอาทอสีนมันมาเฮ็ดก้อยกิน ก้อยขันส้มมะนาวคักๆทุกคนเลยกินแรงนี่ ซอยซอยทุกคนเอ้ยซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนี้เลย ซอยสีห่างๆตอนยาวๆทุกคน จะได้กระตับง่ายๆนะทุกคนเอ้ย เอาแบบเอาหือเอาหือไปเลยนะ นี่ กระดูกมันนะต้มเลยเฮ็ดต้มส้มเอา พอได้สด อ่าทุกคน เราก็สิเฮ็ดเมนูอันต้มส้มนำนะพวกเคิงอันโครงกระดูกมัน เราสิต้มส้มเอาพอได้น้ำสด มีมีส้มเสื้อเลยบ่อีล่ะสิเลยสมุส้มมันแม่มงวน
ชม
ฮะ
ชมนะ
อืม กำลังเดี๋ยวสิไปหามาส้มมาเสื้อนะทุกคนนะเพราะว่าบ่มีส้มเสื้อนี่บ่บ่ work นะต้องไปหาส้มมาเสื้อก่อน
ชมพอดีค่ะกับ
สิเลย
คนสามถามที่
อืม
รู้ค่ะรู้เงินกับติ๊กเย่ เห็นติดน้องค่ะเย่ติ๊กเย่
ขันส้มมะนาวทุกคน ขันส้มมะนาวแล้วก็เอาน้ำกะทิมันไปอ้อบานนี่ก็ ขันเอาน้ำมัน อันนี้ก็คือ น้ำกะทินะทุกคนนี่ ส่งเคืองนะเสื้อเกลือเสื้อเป็งโน่เสื้อกะปิ เสื้อเป็งโน่ลงไปนะ เกลือทุกคน
ส้มของนี้ส้ม
ใส่กะปิหน่อยหนึ่งนะ
ขาไม่เจอ
เพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติ มาแล้วก็พร้อมไปค้างขึ้นไฟเลยนะทุกคน
เออใส่น้ำพร้อม
นี่ทุกคน เราก็เอามาค้างไฟเลยแบบนี้ปรุงเซอร์อันน้ำกะทิอันนี้นะ ปรุงเกลือปรุงแจ่วเรียบร้อย มันฟดแล้วก็เอาปรุงลงมามาให้มันเย็นแล้วก็ เอา ซีนปลาเซอร์เลย ส่วนต้มนี่ก็เรียบร้อยแล้วได้ทุกคนเอ้ยนี่ สุกเลยต้มนี่ก็ ปรุงลงมาเลยมีแกงเห็ดอ่ะนะ อันนี้แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดก้อน แกงเห็ดก้อนทางทุกคน แกงเห็ดก้อนทางนะเห็ดเดินนะนะ อืมตัว
จิ้มรู้ตัว
เห็นแต่ซีมอยู่ได้นี่ได้ ลองมึงดูนี่ เอาโบ้งน้อยมาเฮ้ยได้กว่า ลองซีมมึงน้ำต้มมันก่อนทุกคน พอดีเลยทุกคนเอ้ยกลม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  นี่ทุกคนโคตรเลยได้นี่ได้ น่าจะได้เลย อีล่าเอาไม้ปิ้งไหมล่ะป่งเลยได้นี่ ได้แล้วนี่ ไม้ปิ้งไหม ปรุงปลาปลาไว้ให้มันเย็นนะเอาไปปรุง เยี่ยม ปลาให้ละเดี๋ยวพอจัดการ ถ้าถ้าหม้ออันนี้เย็นเท่ากับตักต้มปลาไว้นะทุกคน ต้มพกโครงกระดูกมันทุกคนเลย
ทำยัง แม่เขากินลมนี่บ่
อ่ะทุกคนเอ้ยนี่
นี่นะ
น่าจะเย็นแล้ววันนี้ก็เซอร์เฮาเซอร์ซีนได้เลยนะหั่นผักข้าเมื่อกี้นี่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเย็นเรียบร้อยแล้วบัดนี้เซอร์ได้
มันสี่วันนี้ ฮะ สี่
คลุกเคล้ามันเข้ากันนี่
สี่ลูก
เห็งเลยทุกคนเอ้ยหิวข้าวแล้วนี่ มาแต่ดงแต่ป้าก็ กินข้าวมากอะ มื้อค่ำนี่ก็บ่ได้กินเท่าเลยนะทุกคนมื้อค่ำนี่ก็กินน้อยเดียวนะมื้อเย็นนี่นะนะ ก็เลยเยอะข้าวไว นี่ เต็มเครื่องนะเครื่องหอมก็มีครบข้าวโค เมื่อยละอย่ามา อ่าตัวเพชรโพดบ้าวแล้วทุกคนเอ้ยนี่แก้วจะโลกลุง อืมตัวน่ากินอันนี้ทุกคน
ชม ไม่ชมเบอร์
โอ้ทุกคนนี่เฮ็ดแล้วแล้วบาดนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิซีมเบิ่งนะว่ามันโอเคแล้วบ่นี้นะ
น่า
เบิ่ง
น่าสีหมกหุ่นน่ะ
คำโตๆเบิ่งนี่ นี่ทุกคน
รุดเลย
อืมอืม
โย่แน่มากระดุมอีสีน่ะ
อืมก็สุดยอดเลยทุกคนนะ
รุดเลย
ยองเอาทุกคนฝีมือเจ้าของ เพื่อมีส้ม ส้มเอาเอง แซ่บแล้วทุกคนหอมเสิร์ฟแบบนี้ครับเดี๋ยวเฮ้อ เขาเจ้าตักเสิร์ฟเลยนะเฮ็ดสองผ้าทุกคนนะเพราะว่าสมาชิกบ้านในบ้านนี่หลายนะทุกคนก็เลยเฮ็ดสองผ้านะ อืม
น่ะ
เล็กน้อยนี่หลายคนเลยนี่
กูเลยเห็นแล้วบอก
เอ้ยพ่อ อ่า <laughs> ใส่ให้เพิ่นเลยใส่ นะทุกคนนะเกาหลีก็มา เกาหลี
ปอตุกเข่งอะไร
อ่ะตักเจอตัวนี้มัน
เข่งเด้อ
ถ้วยเพื่อ
โย่กูไม่เยอะนะ
ดำสลานอยู่นี่หมองหม้อได้
เข่งก็โดนมันก็
ก้นหม้อ
นะยืดมึงนี่ก็อ่อนๆนึง
อ่าตัวน่ากินทุกคนนะมีสามเมนูนะมื้อนี้นะ
บัวมึงยิงอ่อนบัด
ก็มีอันแกงเห็ดเห็ดเดินเห็ดอันนั้นนะเห็ดก้อนทางทุกคน นี่เห็ดก้อนทางแล้วก็
อ่อน
ต้มโครงกระดูกปลานะต้มส้มแล้วก็มีก้อย
เออ
ก็ยังมีแล้วเจออยู่ทุกคนเอ้ย
อืม
มาเอาเบิ่งอีกจะข้ามมึงดูทุกคน นี่
แข็งนะ
โอ้ยบ่เห็นหงก็เดี๋ยวมอดโคมก็
แบบว่า
นี่ทุกคน
กูยืดตอนนั้นแบบ
ปลาตัว
คอยนึงนี่ มี
อืม
มันดิ้นไอ้มันมันด้วย
แตงกวาไฮทุกคนเอ้ยแตงกวาไฮเด้อบ่แม่นแตงกวาเมืองเด้อ อันนี้แตงกวาไฮรสชาติสินุ่มทุกคนเอ้ยแซ่บแซ่บกว่าแตงกวาซ่องฮะนะ แตงกวาเมืองแตงกวาซ่อง นุ่มทุกคนแซ่บแตงกวาไฮเนาะ หากินง่ายเด้ อืม หากันล้อมๆเสียเสียแนวหนึ่งทุกคน เสียบ่มีมะแหงขมถ้าได้มะแหงขมนี่สุดยอดเลย ไปห้าวกับผมเสิร์ฟแล้วเนี่ย
เด็ด
โอ้ย
ต้มมะอู้
บ่มีสามเมนูบ่มีสี่เมสี่เมนูผู้ใดทุกคนเอ้ยนี่ มีต้มหวานอันฟักทองได้นี่ เห็ดของหวานนะทุกคนเอ้ยฟักทองนะหรือว่าบ้านคอยเอิ้นมาอูบทุกคนเอ้ย บักอื้อนะบักอื้อ
อู้มักอู้
บักอื้อบักอื้อ มาอูบ ฟักทองฟักทอง
อุ๊บอุ๊บ และ
ไปบัดนี้โจมขึ้นเทิงพุ่นละ พานี่เอาเฮือไปกินอยู่เฮือนใหญ่นะทุกคน ไอ้ล่าถืออเมโคมไฟนะ มีดพอน้ำเด้อ หน้าโชว์พ่อฟักมันสิ ไปทุกคนเดินใต้สะพานมิตรภาพคือเก้าทุกคนได้นี่ ใต้สะพานมิตรภาพได้ทุกคนเอ้ย โอ้แต่บักถุนของคอนะ คักเลยนั่นนี่เชีย ใส่นะ <laughs>
แกง
มาหอเทินใหญ่แล้วทุกคน นี่ทุกคนเฮาพาเข้าแล้วแบบนี้ก็มาเด้อแบบนี้เด้อนี่
อื่นอะข้าวมาละ
เต็มกระโตกเลย มีอ่าต้มหัวปลากับก้อยแล้วก็แกงเห็ดเดินแกงเห็ดก้อนถังขนาดแล้วก็มีของหวานก็มี อ่าของหวานมะอูบทุกคนเอ้ยหรือว่ามักอื้อละ ฟักทองละทุกคน เพราะว่าแต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกันนะบ้านค่อยเอิ้นตลกสุดและมาอูบ
มักอู้
มามาทุกคนกินข้าวน้ำกันวันนี้กะ
มันก็แต่งทีมนั่นน่ะตา
นี่ทุกคนเอ้ยใบผักอีเลิศทุกคน
หนึ่งท้อง
ห่อเบิ่งก้อยปลานี่ชักบาทเบิ่ง
กินไม่กินเพิงนั่นล่ะ
อืม
กุ้ง
กุ้งเยอะกุ้ง
อืม
มันมีมะนาว
อ่าตัวทุกคนนี่ นี่
จะช่วยอะไร
กล้วยป่า
อืม เห็นจะโนดขมามขมาม
อยากกินข้าวนะ
แซ่บคนเอ้ย
ตัวหวานถ้าเราถ้วยนะน้ำมันแล้ววะ
อืม
โอ้ยยืนนะนะ
อืม
เออ
ไม่คือ
ไปยังให้เรากินยังหน่อยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งก็มีหมด
ข้าวมูลค่าจาก
ลองมือต้มก็
บอกว่าในชีวิตชื่อ
อืม เสียแต่บ่มีมดส้มเซินนะทุกคนนะเพราะว่ามันมืดกลางค่ำกลางคืนบ่เยอะลงไปหามันย่านงูย่านแงวทุกคนเลย แงดเบิ่งจากบาทดูทุกคนนี่ มาคิดนี่ กับก้อยปลาทุกคน นี่
อืม
นวดเหรอครับเนี่ย มาคิดหายทุกคนเผ็ดขี้ร้ายขนาดนั้น เผ็ดแล้วก็บริยาเลยเผ็ดอยู่หัน
เออมันจัก กูอย่างเงี้ยมันก็คือมดแต่ว่า
มันหายเลย
ก็จะอยู่เออมันให้
อืม ต้มหวานไป ไม่ชอบอะไรนะ
เจ็บแอวมันก็
บุ้งนะมีถอนในนี้บ่เฮ้ย
อืม
เอาบุ้ง
เออ
มามามา
เอามาเอามา
ลงจะแย่จะค่ำนี่
อืมเรื่องไม่คิดนะ
อีละให้ไอ้ตัวอี
ปั้นมือกับทีน
เขาเองจะมือเลยจะมือนะ
มันเข้าไปใช่ไหม จุ่มนั้นยาก
ยาละ
อืม
มันยกเลิก ยกเลิกจ้าง
อืมยากจ้างนะ
อ่าทุกคนเฮากะตอนนี้เฮาก็กินข้าวยาแล้วทุกคนเอ้ย ก็สิได้เอาข้าวเฮอพวกเด็กๆนะพวกมังนุยบักโลอยู่หลุมพุตารางพุ
ไปดูดปีจะได้มาอยู่ก่อน
ปันเฮ็ดปันเฮอใหญ่ๆเลยในรอบนี้นะ ยามมื้อแลงสิได้กินหลายสูตรน้ำหมานะทุกคนนะแต่ละโต อันยามกลางเว้นหรือว่าอันนั้นนะ เฮอน้อยเพราะว่า เป็นหมานักล่านะทุกคนเอ้ยบ่ได้เฮอหลายยามที่ไปล่านะยามมันหนักท้องทุกคนอันนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องเข้าใจเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามันเป็นวิธีการเลี้ยงหมาของนายพรานนะเพราะว่าถ้าเฮาไปหาล่านี่เฮาสิบ่เฮอหลายถ้าเฮอหลายนี่หนักท้องนี่ขี้เกียจนะทุกคนเอ้ย ไหลเพลือบ่ทัน หันตกยามกลางคืนนะมันย่าล่านะเฮาสิเฮอหลายทุกคนเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนไว้พบกัน อี พี ต่อไปทุกคนเอ้ยคลิปหน้าคลิปใน ไว้มีโอกาสก็สิได้อ้อดงอีกทุกคน นี่ก็เฮามาบ้านนะว่ามื้ออื่นว่าสิไป ไปเมืองทุกคนเอ้ยไปธุระส่วนตัวทุกคน อ่ะทุกคนไปแล้วทุกคน ขอบเจอทุกการติดตามเลยครับส้มไปแล้วบ๊ายบาย